สวัสดีครับ อันนี้ใช่คุณเอ็มหรือเปล่าครับอ้าวเฮียมึงมาคุยกับกูหน่อยดิ เอา
เรามีภารกิจใหม่นะเข้าใจไหมไอ้ปู
ภารกิจอะไรล่ะครับ ท่านแมว
ตอนเนี้ย เสียป๊อกเนี่ยมันเขาตอนเนี้ยเขาได้จับเฟอร์รี่
อ่า
หลายคนเขาไม่ <coughs> มีผู้เคราะห์ร้ายเป็นเฟอร์รี่หลายรายโดนเสี่ยป๊อกจับตัวไป
อ่า
เราต้องเข้าไปช่วยเฟอร์รี่พวกนั้นออกมาจากเสี่ยป๊อกในการข่มขืนทารุณกรรมของเสี่ยป๊อก
โอเคครับ
เฟอร์รี่พวกนั้นหวังพึ่งพวกเราอยู่นะ
เชฟ ครับเชฟ
เข้าใจไหม
ครับเชฟ ว่าต่อเมนูต่อไปเราจะทำเมนูอะไรดีครับ เฮ้ยไม่มีเอาขึ้นเอาลงว่ะแป๊บหนึ่งแม่ กูขอทดสอบระบบก่อนกล้องเป็นอะไร red dot อะ เลขหนึ่งเลขหนึ่งคืออะไร เลขหนึ่งหมัดเปล่าเลขสอง เลขสองปืนพก เฮ้ยแม่งทำดีนะเว้ยมึงลองเลื่อนลูกกลิ้งดิไอ้เหี้ย เลขสาม เป็นระเบิด เห็นปะแม่งทำดีจัด เข้าเลยวะ เฮ้ย
อย่าปิดไฟปิดไฟ
ปิดไงวะ ด้านล่างมีอะไร
ไปดู
อะไรปะ ไปเลยปะ
ไปบ้างนะ
เปิดแล้ว
เดี๋ยวมึงดูมึงดูนะไอ้ปูฝั่งนี้ไอ้ปูยืนฝั่งนี้ มึงยืนฝั่งนี้มึงยืนฝั่งนี้มึงยืนตรงกูมึงยืนตรงกู
โอเคครับพี่ โอเคครับพี่
เมื่อกี้ แล้วมึงดูแล้วมึงแบบชะเง้อดูนะชะเง้อมองไอ้ฝั่งเนี้ย
อ่า
เห็นปะ
อ่า
กูจะถีบประตู
กด F ดิ เอากดให้อะ ตัว B ตัว B ไปกด B เลย
ล็อกที่อยู่
เอากูถีบไปแล้ว
เจริญเจริญเลย ปุ๊บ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 มึงเข้ามา
ขึ้นก่อนไหม อุ้ยเหี้ย ไอ้สัตว์ตกใจหมดเลย ขนลุกเลย มันมีอะไรบ้างอะ ตัวที report
มีคน
This is entry team. We have a dead suspect.
ขึ้นไปข้างบนขึ้นไปข้างบน
เปิดไฟฉายไงวะ
วี
ทีละห้องวะเฮ้ยหลังเข้าเหรอ อุ้ยโทษไอ้แมวไอ้แมว
ฮะ
กูยิงมึงอ่ะ
อะไร
TOC, this is entry team.
อ้าวไม่ใช่
Officer down, ready evac.
แมวอยู่ไหนนะ
กูยิงมันแล้วทำไมมันไม่ตาย
ไม่กูยิงกูเผยยิงมึง
นะภารกิจนี้สำคัญมาก
ตาที่แล้ววอร์ม
<coughs> เสียป้อม ตอนเนี้ย ตอนแล้วเนี่ยเสียป๊อกใช่ไหมตอนเนี้ยเนี่ยเสียป้อม
อ่า
เขาได้จับ <coughs> ไม่ใช่เสียป้อมตอนนี้เนี่ยเขาได้ผลิตยาเสพติดชนิดใหม่
อ่าครับท่าน
เป็นพอด
ครับเชฟ
ที่ว่าเสพติดแล้วเมื่อดูดแล้วเนี่ยจะเสพติดหนักกว่ายาบ้า
อ่า
ถึง10 เท่า
อ่า
แล้วต้องบุกเข้าไปในบ้านเขาตอน 4:43 ตอนที่เขากำลังนอนอยู่ เพื่อให้แม่งไม่รู้ตัวแล้วจะยิงเข้าไปยิงแม่ง
ผมว่าจากการที่ผมฟัง เชฟมานะครับผมว่าเชฟน่าจะเป็นคนแรกเลยนะครับที่เสพ ว่าไม่มีอะไร
เดี๋ยวก่อน เป็นของจริงนะมึงยิงกันอย่างนี้เขารู้
เฮ้ยใครยิงอ่ะข้างในตัวนึง หัวกูเจ็บ
ใช่เหรอ
มันยิงกูแป๊บนึง มึงเปิดดิมึงเปิดดิเปิดโกเปิด ตายตาย เฮ้ยไม่หมดหรือหมดวะ report ศพเพื่อน report ศพ
TOC, this is entry team.
report ศพ report ศพ
We have a dead suspect. TOC, this is entry team. We have a dead suspect.
เดี๋ยวกูกดตัว F ก่อนเพื่อนใจเย็น โอเคเพื่อน
อย่าลืมเอายาบน
แมว
โต๊ะ
กูจะตายแล้วแมว โอเคเพื่อนอันเนี้ยไปนี้ปะ เฮ้ยแมวระวังแมว
คนดี
เพราะว่าเราควรเคลียร์ทีละห้องนะเพื่อนแต่เราโดนถอยหลัง เฮ้ย เพื่อนไปปะ
โอ้ยคนนี้ล่ะ
เพื่อนไปเราไปตามปะเฮ้ยเสียงมันเงียบ
ดูหลังดูหลังกูดูหลังกูดูหลัง
ๆดูอยู่ดูอยู่เฮ้ย
มึงกูบอกให้มึงดูหลัง
ไม่มี
ไม่ดูมึงดูหลังไว้
เสียงแม่งหลอนไป
กูจะดูเพื่อน
มันมากดปุ่มยิงต่ำไงวะแบบเปลี่ยนมุมยิงอะ auto C อ้าวไม่มีอะไรเหี้ยกลับไปทางเดิมอีกไอ้ซัด
กำลัง intense
อ๋อ
TOC, this is entry team.
เฮ้ย
Civilian is injured but alive. Notify the EMTs.
มันมีห้องนึงที่เรายังไม่ได้เปิดอะซ้ายมือ เนี่ยห้องเนี้ย มึงไปเปิดดิ
ไหน
<laughs> ห้องเนี้ยห้องเนี้ย
เอางี้มึงเพื่อนเปิดอะไรยังไม่ต้อง
โอเค ไอ้เหี้ยเพลงแม่งหลอนจัด ข้างบนมีตัวหนึ่งจำได้ปล่อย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 เพื่อนปล่อยเอาเหี้ยสวยสวย report กัน ขวามือขวามือมีใช่ปะ
TOC, this is entry team. We have a dead suspect.
ปืนปืน มีขวามือมีตัวหนึ่งนี่เมื่อกี้ มึงโดนยิงอยู่ เฮ้ยเฮ้ยด้านในด้านใน ด้านในด้านในมีคน
หยุด
ยิงทิ้งปะ ยิงทิ้งปะ
อย่ายิงอย่ายิงไม่
แบบนึงเดี๋ยว
มันอาจจะเป็นคนดีมันจะเป็นคนดีเรายิงไม่ได้
อันนี้แขนไปก่อน อันนี้แขนไปก่อน โอ เค
TOC, this is entry team.
เรียบร้อย
Civilian secured and ready to evacuate.
กูเคยเจออยู่เกมหนึ่งไอ้เหี้ย เพื่อนเราเหรอ เอ้า
เหลือคนดีสองตัวที่ยังไม่ได้จัดการ โอ้พูดยังใครเก็บตัว
เฮ้ย ทำไมกูถีบ เอ้าอยู่ไหนอะชั้นใต้ดินปะ
ไม่รู้ ไม่อย่ายิงมันตายแล้ว เฮ้ยเสียงปืนสั้น
เฮ้ย
เฮ้ย
เพื่อนเพื่อน ยิงเพื่อนทิ้งทีก็ได้เฮ้ยเฮ้ย
ยิงเพื่อนทิ้งได้ปะรำคาญ
ใจเย็นเพื่อนใจเย็นทีมเราต้องการทีมเวิร์ก ไปใต้ดินกัน
ไม่เจออะไร
มาอยู่ด้านล่างขึ้นมาด้านล่างเฮ้ย
เมียวเมียวเมียวป้ามันยังไม่หมดอ่ะมันอยู่ไหนอีกคนรถเมียว
ด้านล่างว่าด้านล่างด้านล่าง เฮ้ยกูโดนอะไรเนี่ยเอากูโดนอะไรเนี่ย
เออกูตายด้านล่างแล้ว
กูสะดุดขามึงล้มอ่ะ
TOC, this is entry team. Civilian secured and ready to evacuate.
อ้าว โอเค the hard drive โอเคครับเราอันนี้ไงเจอแล้วปะ hard อ้าว นี่ไง ครบหมด easy แล้วกลับเลยปะเราขึ้นไปกลับข้างบนปะ
มันขึ้นกับหมด
ยิงเพื่อนทิ้งเล่นกันแมวขึ้นมาก่อน ยิงเพื่อนทิ้งเล่นกัน
มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนมา
อยู่นี่ไงอยู่ด้านล่างเนี่ย เดี๋ยวพอเพื่อนขึ้นมาเพื่อนเรายิงเพื่อนทิ้งเลย
ดี
ดีแล้วดี ยิงตายมั้ยเนี่ยไม่ตาย
กูใส่ทางแม็กก็ไม่ตายไปกลับ
กูยิงมึงตายปะ อ้าวไม่ตายนี่หว่า